ครับพี่น้องผมสวัสดีครับกับบ่าวมี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง สิ่งแรกเลยพริกป่นใส่ลงไป ข้าวคั่วเฮาใส่แล้ว โอ้ พอคันปานนี้พี่น้อง พริกป่นข้าวคั่ว ชูรสใส่ลงไป ชูรสใส่ลงไป น้องพรใส่ลงไป ผมตายบ่เอาเลียงพี่น้อง น้ำปลาใส่ลงไป บ่าวมีสิใส่หน่อยๆเด้อครับเด้อ เพราะเป็นกลิ่นน้ำปลานี่ พอ ปลาแดกใส่ลงไปพี่น้อง นี่ อันนี้สิใส่หลายเติบ เฮาได้แจ่ว เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตซอยผักก่อน พี่น้องว่าบ่าวมีสิพาไปหยัง เดี๋ยวมีที่เด็ดให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวมีที่เด็ดให้เบิ่ง ขอซอยผักก่อนเนาะครับเนาะ ขอซอยผักก่อน แจ่วแซ่บๆแนวนี้เฮาสิไปใส่หยัง เรียบร้อยพี่น้องผม เดี๋ยวบัดสิว่าบ่เข้มข้น เดี๋ยวบัดสิว่าบ่เข้มข้น บ่าวมีสิมีความเฮ็ดให้มันเข้มข้นอยู่ ใบขี้ตูดใส่ไป สิไปใส่บีแท้พี่น้องบาดนี้ เฮาสิไปใส่บีแท้ แล้วเฮาจะไปคนอยู่พุ้นเนาะครับเนาะ เฮาสิไปคนอยู่พุ้น ได้แจ่วแล้ว เอาปิดบาดนี้ไปร้านเนื้อกันพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ แจ่วเฮา เดี๋ยวมันสิเข้มข้นด้วยข้าวคั่วเองพี่น้อง มันสิรัดโตมันเข้าไป โอ้ย ฟ้าแจ้งตาใสขึ้นมาแล้วพี่น้อง บรรยากาศกับทางภาคอีสานทางยโสธรเฮา ไป เห็นหน้าบ่ฮู้ นี่แหละครับ เฮาก็ถามกะไถ่กัน เฮาฮู้จักกันไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับบ่าวมีเด้ล่ะ สำหรับผู้ที่บ่ฮู้จักบ่าวมี บ่าวมีบ่ฮู้ ได้หยัง หนาวบ่ผู้ดวง ถามพี่น้องผม ต้องถาม เฮาถามเขาก่อนบ่เสียหาย บ่เฮ็ดให้ตำรวจจับเฮาได้พี่น้อง อันนี้คือการปฏิสัมพันธ์กับสังคมเนาะครับเนาะ ได้หยัง ได้ไส้กรอกจ้าพี่น้อง ไป เฮาฮอดตลาดแล้ว เพลงจบแล้ว คือมีผู้ใดสิมาเปิดเพลงอีกอยู่บ่พี่น้อง เช้าโพด มื้อเช้าก็ได้ ได้หยังใหญ่ ได้น้ำแข็ง ไปเฮา กล้องเขาเพิ่นก็มีมาให้ว่าซั่น ไปเดินเข้าไป โอ้ บรรยากาศเป็นจั่งใดพี่น้องว่า มากินซอยจุ๊กลางตลาดเนาะครับเนาะ คุณแม่นี่ หัวขวนเลย เอาเนื้อสันมัน
ใช่แล้วบ่บี
ใส่แล้วครับ ใส่แล้วพี่น้อง เอา100เด้อครับเด้อแล้วแต่สิให้จังใดก็ได้ กินในรอบ5 เดือนพี่น้องผม เบิ่งสิเป็นแนวใดห้ามบ่อยู่แล้วคุณหมอก็ได้ เออ มา มาคุณแม่ เอา คุณแม่เพิ่นสิจุนำว่าซั่น อ่ะ เป็นเขียงเนื้องามๆจากแม่ปิงปองของเฮา เห็นแล้วอดบ่ได้เบิ่งติล่ะ เขียงซอยจุพี่น้อง นี่ใส่ลงไปพุ่นแก้ว แล้วเฮาก็สิได้เนื้อสันแล้วว่าตัวนี้พลอยเนาะแม่ปิงปองเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวนี้พลอยว่าซั่นพี่น้องแต่เฮาได้คันแทนาแล้ว
ข้างหน้าก็ได้แล้ว30จีบก็ได้แล้ว
30กีบได้แล้วคันแทนาได้แล้ว กองเขาก็เอามาติ
มา
นั่นล่ะหม่องมัก อยู่บ้านนี่ ผู้ตื่นสวยก็ตื่นสวยอยู่เด้ นึ่งข้าวบ่ทันเด้แม่ปิงปอง
ย่าเพิ่นเอามาใส่บาตรประจำ
ครับผม เอ้ยไผ่เซ่พี่น้องเอาพระคุณเจ้าเพิ่นก็มาแล้ว พระคุณเจ้าเพิ่นมา เฮาสิไปนั่งกินหารบาดนี่พี่น้อง โอ้ยให้เบิดเลยบ่
แม่น
ขอบคุณครับ
พิเศษพิเศษบ่พ้อกันหลายเดือน
บ่พ้อกันหลายเดือนเพิ่นสิ
แม่น
พยายามยัดเยียดให้บ่าวมีอยู่เด้แต่ บ่าวมีปฏิเสธกินบ่ได้คุณหมอห้าม กินดิบบาดมื้อนี้อดบ่ได้ เดี๋ยว ขอจักบาทซะก่อน
ไข่เราบ่คือสิจุ
มันอดบ่ได้แม่ปิงปอง เบิ่งแจ่วพี่น้องเบิ่งความเข้มข้นของแจ่ว
ก็ขมดีค่ะ
ครับ มาลุย
แซ่บบ่
ผมตายบ่เอาเหลืองเฮ้ยผมฟังคันสิใส่วีใส่วีตัวนี้แม่นบ่
แม่น
ทั้งเราก็เอามา
มีพวกมาคู่กัน
มีพวกบ่คู่กัน
นี่เขามาแล้ว
นี่ข่าวมาแล้วจ้า
ขอให้บาทมาแล้วขอบคุณครับ มันกินได้นี่รถมันกับไว้สิมาซื้อของเขาได้ มาครับ
ไปไป
ตับพี่น้อง
ไป
เอาครับ
โอ้
นะครับ เรียกว่าครับ ซอยจุกลางบ้านพี่น้องผมครับเจ้า น้ำกันเนาะครับเนาะ
ซอยจุกลาง
ครับผม ที่งามๆพี่น้องกิโลละแค่280บ่ถึง300
220
ดีครับพี่น้องเขากินบรรยากาศ คนหลายๆมาหลอก เดี๋ยวให้พ่อกันเทิงหน้าคุณพ่อ
แซ่บบ้าบุญนี่
มันเป็นตาแซ่บ
ครับผม
ไปแล้ว
ไปเฮา
แล้วแน่ฟังทางคุณมาแม่
บ่เอาบ่เขาเอาบ่เขาสิโจ๊กให้ ต้องบ่แสบท้อง เอาเขา
เอา จกใส่ข้างนี้รถแม่ปิงปอง
ต้องบ่เจ็บท้อง
ครับ เบ้อ ผ่านไปเพี้ยนไปไอ้นี่เอา อำลาแม่ปิงปองไปทางคุณเฮา จากเชียงซีนไป ไปพี่น้องมา
หมูมันไทยใช่ป่ะ
ฮะ
หมู
หมูพุดเด้ ไอ้นี่แดงๆหลังคาแดงๆน่ะ ไปพี่น้อง บ่ต้องรีต้องรอ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เอา
โอ้ ทั้งกาแฟทั้งกาแฟทั้งอันนี้ดิ
ไล่จูกลางตลาดเลยพี่น้องผม
กันนะกันนะ
น้ำจิ้มขมจ้วย
เด็ดครับเด็ด
เด็ดนี่ละกินนี่ละ บ่ไปกินไก่ดอกโอ้เอามองนี่เพิ่นเฮ็ดไหมบ่ นี่
ใกล้ๆนี่ได้เฮ็ดไม้เนี่ยนะฮะมันนั่งกินเหล้ายังบ่หาแฟนเพิ่นว่า
โอ้ฮะนั่งกินเหล้าบ่ครับ กินข้าวได้บ่ กินข้าวก็ได้พี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ของเฮา มาเด้อคุณพ่อ ไปสิซิม ตอนเป่งๆใหญ่ๆ
เดี๋ยวว่ากินมาหาบ่เลย
เศร้าโพดเศร้าโพดเด้อพี่น้อง กินพ่ออยู่ซั่น ว่ามีเอามาอีกอันหนึ่งอยู่เลย <laughs> มา กินมันแล้วเลย เขาของเขาทางนั้นมันแซ่บกว่าทางนี้บ่เห็นใจบ่ ครับพี่น้อง
ข้าวหอมนวลนี่น่ะ ข้าวหอมนวลนี่น่ะ
ข้าวหอมนวลๆแบบใด
นางนวลนางนวล
ข้าวหอมนางนวล
มึงหิน
ต้องลอง
จางไปรอดทางคุณทางเลย
ต้องลองพี่น้อง
ใกล้เคียงใส่นี่ นี่ทองมาทางเรียกเขาว่าซั่น
กินปาท่องโก๋
10 บาท จ้า อันนี้ก็ 10 บาท แต่ยังว่านั่งบ่ ว่าแต่นั่งอยู่ขาลืม
ยังนี่
ปาท่องโก๋กินกับกาแฟ จากผู้เสี่ยงเฮา สมาชิกทีมเฮาพี่น้อง อาจสิห่างหายไปบ้างช่วงหลัง
ๆ ยากเวียก
ยากเวียก เพิ่นเป็นผู้ซอยนำเย็นนี่ ยากเฮ็ดบ้าน งานราษฎร์งานหลวง คันแทนาก่อนพี่น้องผม บู๊ย มาตอนยาวเด้ผู้เสี่ยง เอาตอนนี้ให้เกียรติเนี่ย
มันเก่าเป็นมันก็แก่
ข้าวคือเก่า เป็นแป้งก็เป็นข้าวคือเก่า นี่ เอา ม่วนพี่น้องเพิ่นม่วน คันแทนาต้องให้ผู้เสี่ยง เป็นจังไดครับผม นี่เรื่องของเขาเจ้า กินน้ำกันให้มันแล้วโลดเป็นหยังไรเย็นนี่
กินถึงเรื่องกินเขาเรื่องเงินกินมันต้องโกนมา
อืม
แซ่บบ่วะ
มาของเขาก็มี เอากินน้ำกันให้มันอิ่มโลดพี่น้อง
เมาเมา
ครับ เอา ลุยครับลุย
ของแท้ของแท้
ของแท้ครับผม ตุยเจียวใหญ่ๆค่ำโผๆจัดไป
ก็ เกี่ยวคม ดี
คุยคุณแม่ คุยคุณแม่
มาใส่บาทแล้วต่อเลยนะมีไง
กินข้าวน้ำกันเลยครับกลางตลาดบ่แสบป่วย ไงอิ่มเอา กินบ่เอาไปใช้เดียว
บ่มีแล้ว
เรือมากินไง
บรรยากาศกรุงเทพหาบ่ได้แล้ว
เก็บหาสถานที่ยาก
มันบ่คือบ้านเฮาเด้
เข้ารู้ไหม
แต่พระอาจารย์เพิ่นยังมาบิณฑบาตแต่6 โมงครึ่ง ก็ไปถามเพิ่นนะบิณฑบาต ตับครับตับ หวานมันหวานครับ
บรรยากาศแบบนี้หาไทยได้ เอาให้เบิดด้วยครับ เอาให้เบิดเลย
บ่มีหมองลงอยู่
แล้วนี่แล้วฮะนั่ง
น้องเจอ
นั่งหัวนั่งอยู่
คือสีเงาเหรอเออ
กินกาแฟก็ได้
ว่าฟังเงา
พี่เลือกไอ้นี่
คันแท่หน้ามา คันแท่หน้า โอ้บอกท้องเศร้าสิ
สองสาว
เอาอยู่
แก้ว แก้วครับ
เอาน้ำบ่ได้เลย
แซ่บครับ
จะกินให้เบิ่งทางเถอะ ย่านอดบ่ได้ เมียก็สิไล่หนีได้บาด
เยี่ยมมากจริง
ตับแน่พี่น้อง ตับอยู่ฟังพี่ผู้เที่ยง
ครับผม
ตับพี่น้อง นี่ตับ30กีบคันเทนาด้วยลงไปพี่น้อง
ผมว่าใครมันกัดเนาะ
ตับหวาน ตับหวาน
เกี่ยวอย่าง หวานเป็นหวานครับ
ตับนัว
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
มันเป็นกองเฮา
รีวิวเหมือนได้กับแซ่บพวกเจ้าครับ
ครับผม
อืม
กินจ้องมากินพัดอะไรวิ่ง
ไม่ได้ไปยอง กินไม่เห็ด
กัดไปมาขึ้นกระทะหนึ่งก็วัดอยู่
ครับ
น้ำวิทยา
เข้าใจก่อน
อ๋อพัดกินกับวิทยามาเถอะ
อืม
พัดสองตัวนี่ไปสี่ตัว
เฮ้ยกินสวยๆอ่ะ
โอ้แซ่บวิธีพันพัดมาขึ้น กิน เราแบนหนึ่งแล้วสองคน
อย่างแล้ว
30 กีบ30 กีบม้วนลงไปแล้ว กระเทียมเฮา เคี้ยวคือหวานดีใช่ปะ
จังว่า เกลือพ่อน้ำบ่
ที่แรกว่าคือผู้หมายว่าสิเฮ็ดแบบนั้น เสียบไปนั่งอยู่
ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อครับ
ครับผู้บ่กินดิบเฮากะขอโทษขออภัย
อืม
แล้วเฮากินเนาะครับเนาะ
เนี่ยเสียบอยู่กับผู้มักครับ
แนวแซ่บอยู่กับผู้มักว่าซั่นเพิ่นว่าผู้เสียงว่า
มา
โอ้ลุงนี่
บ่ได้กินใส่ดิบเจ้าแท้
ขึ้นมาอย่างมาเนี่ย เข้าไป กินอยู่เหมือน
ต้นแท้
อืม เอา
กินตันดินี่
ตันนี่ครับแล้ว
แม่นครับ ครับ
บ่ได้เฮ็ดแก้ว บ่ได้เฮ็ดแก้วก็แซ่บ
เฮ็ดเองเฮ็ดมาเองครับ เจ้าเฮ็ดมาเอง
เพื่อ
มีหมูกินมันแซ่บพี่น้องก็บ้ามียังคืดยากอยู่เด้บ้ามีสิมากินผู้เดียวสิกินจังใดผู้เดียว หาหมูพอดีได้ผู้ซอย ได้เจ้าของโรงงานซีพี่
อืม
จุหมูดิบได้มันเอามาได้คู่มื้อ
อืม
จุหมูดิบได้ จุหมูดิบบ่ได้เนาะครับเนาะ
คือว่าอะไรครับ รถเป็นเป่า
มาว่าจุแม่ พ่ออยู่เห็นบ่คุณแม่ก็เจียวเขาให้อีกเขามีอยู่เขามีอยู่
ยิ้มหนึ่งนี่แม่ พอดีมาใส่บาทพอดีเหลืออะไรอยู่ครับ
เก็บหนึ่งนี่เจ้าแรกในประเทศในโลกกินปลาท่องโกกับซอยจุพี่น้องผม <laughs> เอามันเบิด
ครับ
มา
มาครับผม
ครับผมโอเคครับผมชื่อเกาหลีครับผม
บ่กินดิบบ่
กิน
กินก็จับให้จักบาทนี่เป็นหยัง
โอ้ฮะ
จับให้จักบาทเนี่ย
รีวิวรีวิว
ขอบคุณมาก บาย แน่นอนของเจ้า
นี่เขากลางตลาด
ตับนี่นะบ่
เอาให้นะ
กูหวานแต่ตับนี่
งัวตัวนี้ตับหวาน กินน้ำตาลหลาย
บ่นั่นแม่นล่ะเว้านำนั่นแม่นล่ะ เว้าคนได้เบิ่งใน YouTube เว้าดีมันน่ะ
ครับเข็มพงแจ่มเลย
ผักไว้นำตัวคนน่ะ
ลุย
เอาเบียร์วะ บีโน่เบียร์
สามเขาเจ้าผมมากินเลย
ที่โอ้
น้องกินขอบคุณหลายๆเจ้าหน้า
กินน่ะ
เจ้าหน้าเจ้าหน้า
ป้านี่ทะลุ
เข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลแล้วก็มาพักฟื้นอยู่5 เดือนยังสิฟ้าให้กินตังต่อ เอาผู้เสี่ยงเอาดึงมันเบิดเอา บ่เบิด
เนี่ย
ข้ามไม่เหรอ
เบิดหน่วยยาฝ่าห้อง
เพิ่งเอาไม่หาย
กินได้หลาย
เจ้าจุก็มี
เอาเฮ็ดมาแบบ
ใครมึงนี่อยู่นี่เจ้าใครมึงนี่
เนี่ย
เจ้าจุเจ้าจุ
โอ้จูเฮ็ดมาเองครับผม
หนึ่ง
เออเอาจัดให้เนี่ย
ตัวนั้นเด้อ
เอา
ก็คือนั่งกินท่านเลย
เนื้อสันเนื้อสันเนื้อสัน
บรรยากาศบ้านเฮาครับ
บรรยากาศบ้านเฮากินแซ่บๆพี่น้อง ฉลองอันนี้เพิ่นฉลองหงเป็นแชมป์ได้หมู
แม่งนี่
เฮาสิไปจูปลาหลดดิบกับโกมีดบาทนี่
บอกไป
เฮาสิไปจูปลาหลดดิบพี่น้อง
ดีกันดีกัน
บ่อยคนย่านข้างหลาย
มาจู
ก็ใส่ดิบก็พ่อย่างใส่ไก่
ไม่กินน่ะ
กินตัวเป็นบ้าพ่วงอ่ะ
แม่งหมู
อันนี้หมู
อาทิตย์
70 บาทว่าไปกิน
มาเอาจานมันพออยู่
ข้างคู่กันนะ จับมา
มามามา วันนี้วันอังคารครับตลาดนัด
มันให้มันเบิดเนี่ยให้มันเลียแตะจานเนี่ย
บาวมี่เอาเนื้อมาฉลองแชมป์ครับ
ไผสิว่าตัวเล็กตัวน้อยก็สร้างเนาะครับเนาะบ้ามีหมู่บ้านทั้งโพดทั้งรอ ให้เด็กผีเข้ามาบ่เข้ามาจักคนเลย
ย่าน อายแล้วครับ
ปิดกระขาดตลาด โพดล่อแล้วล่ออีกพี่น้องบ่ยอมเข้ามาเลย อันนี้เพิ่นเป็นเด็กหงดอก
เด็กของ100%ครับ
ส่วนบ้ามีเด็กลู่ตันพี่น้อง
หมูอิ่มมาดิบัน
หน่วยมันเบิดเดินเรียนน้อยมันเรียนอยู่หน่อยนึง
เร็วง่าย
ม่วนผู้ใหญ่ๆนี่คำใหญ่ๆส่วนตัว ครับขอบคุณครับ โอ้ยสิม่วนเข้าไปยังไดล่ะพี่น้อง
ยังไงครับกว้าง ไปแท่งเศร้าเร็วเถอะ
ยิ้มมาดิ
อ้าว
กิน กินได้ซ้ำนี่แหละประมาณซ้ำนี่แหละแล้วก็ เนี่ย
ใช่จุ
ว่ามันสิแล้วแล้วแล้วไงครับ
ยังไงเลยนี่
เพื่อใส่ผักอื่นครับบ่มี บักเสียบักจางก็กินได้กันสิกิน
อืม
เอาแล้ว
เขาได้เรียนเรียนก้อนหัว
แล้วกินให้เบิ่งกระจบเลยพี่น้อง เอามันเบิดแอดแตนเลย เดี๋ยวมีอยู่สองสามตอนเอาให้เบิด
เอา นี่ขั้นแท่หน้า
แม่นครับกันใช่นะ เรื่อง เอาใช่ไหม
มียังสั่งลงมาไหม
มาเจ้าบ่เนี่ย
บ่เลี้ยงครับ
ขั้นแท่หน้าพันเขาครับ
นี่
คุยแก้ว ลุย
เอาละเอาละ
แซ่บครับ
เทคเจอร์มันสีกรอบ
ดังกุ๊ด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 
ๆ บรรยากาศตลาดพี่น้องผม
เอาเลยพอเลย
อ่ะรีกสองคำเอาเด้อบานนี่บ้ามีคำสุดท้ายพี่น้อง ขี้มูกขี้ตาอะไรล่ะ
กรุงเทพเขามีหม่องให้นั่งกินแบบนี้เด้อถ้าเป็นร้านค้า
หน่อยร้านลาบยโสในการแม่อยู่ดิ
นัดกันไปกินเจ้ามือครับ
คำสุดท้ายครับ
เฮ้ยคำหนึ่งมันมาสุดท้ายหยัง
อืม
คำหนึ่งพอดี
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมแล้วแรงเออแล้วง่ายนะครับแล้วง่าย
ครับเอานี่ นี่ แหงไปกินน้ำแหงอิ่มอีกสองตัว
เอาเพื่อทำเพื่อทำเพื่อตอน
ยิ้มยาวเลยผมนี่
มีสองตอนบ่
นั่น
เอา
แล้วเลิกใหญ่มากินกับผู้เดียวแล้วใหญ่
ตำคำเขาจะร้องแชมป์ก้อนห้องบาทนี่
เดี๋ยวลองแชมป์ผู้ใดที่ว่าตัวเล็กตัวไหนก็ทางได้ครับนี่ผู้แชมป์ครับผม
มันบ่เกี่ยวกับตัวเล็กตัวน้อยนี่ครับมันเป็นถ้วยแชมป์ตัวครับจำไว้เด้อครับเด้อ
แชมป์นะ
แฟนๆบางทีมก็ได้ แฟนๆบางทีมนะครับจำไว้เด้อมันบ่เกี่ยวกับถ้วยเล็กถ้วยน้อยหรอกครับมันคือถ้วยแชมป์ครับผมว่ามันถ้วยใกล้ๆว่ามันถ้วยก้นพร้อมอันพวกว่าถ้วยก้นนี่ มึงเอาถ้วยแชมป์ EFL EFL มาใส่ป้นบ่
โอ้เนี่ย แน่นแน่น
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณเฟื่อง
ครับผม
ขอบคุณคุณเฟื่อง ขอบคุณคุณหยังก่อนเนี่ย
คือนิรันดร์ครับผม
ขอบคุณคุณนิรันดร์
นิรันดร์ วีรุ
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ